สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเรียนในวิชาภาษาไทยเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลยนะคะ ให้เด็กๆนำทักษะภาษาขึ้นมา แล้วเปิดนะคะ แบบฝึกหัดไปที่หน้า 99 ได้เลยนะคะ เราจะไปต่อเนื้อหากันเลยนะคะ ยังอยู่ในบทที่ 10 ในเรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้อยู่นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเปิดได้เลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ เราก็จะมาต่อในข้อที่ 3 กันเลยข้อที่ 3 ค่ะ อ่านโจทย์นะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรกับนุชเขียนเล่าตามลำดับตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ตั้งแต่คลิปที่ผ่านมานะคะ เด็กๆน่าจะอ่านเนื้อหาเรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้จบแล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็จะมาเขียนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนุชนะคะ ตามลำดับตั้งแต่ต้นจนจบเลยอ่ะ เหตุการณ์แรกก่อนนะคะ เหตุการณ์แรกว่ายังไงคะ นุชได้รับกระเป๋าสะพาย เป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ ต่อไปค่ะ เหตุการณ์ที่2วันหนึ่ง นุชไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อน และนั่งพักร้านเกม นุชห้อยกระเป๋าไว้ที่เก้าอี้ มีชายคนหนึ่งมาขโมย จิตมืดสั่งให้นุชวิ่งตามไป จิตสว่าง บอกให้ตามคนมาช่วย บอกให้เรียก บอกให้ตะโกน เรียกคนมาช่วย นุชจึงตะโกนให้คนช่วย ให้ไม่โทรนะคะเด็กๆมัน อันนี้หน่อย มันตกหน่อยนะคะมัน เวลาครูพิมพ์มันจะตกนิดนึงนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ที่4คือกิ่งกับแตนและรปภ.มาช่วยจับผู้ร้ายได้ กิ่ง กับแตน นะคะแล้วก็ได้กระเป๋าคืนแล้วก็สุดท้ายนะคะ นุชมีโอกาส ได้เล่าเรื่อง ที่เกิดขึ้นให้เพื่อนในโรงเรียนฟัง นุชให้ข้อเตือนใจเพื่อนให้ระวังตัว ให้ระวังตัวนะคะประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านเหตุการณ์พร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆสามารถเขียนเล่าตามลำดับที่ตนเองเข้าใจได้เลยนะคะอันนี้ครูทำเป็นแนวทางให้เนาะ เหตุการณ์ที่1นะคะนุชได้รับกระเป๋าสะพายเป็นของขวัญจากแม่นะคะเวลานุชไปไหนเขาก็จะสะพายกระเป๋าเนี้ยไปตลอดเลยนะคะแล้วก็ทีนี้วันหนึ่งนะคะมีแม่เอกด้วยนะวันหนึ่งนะวันหนึ่งนุชเนี่ยได้ไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ แล้วก็นั่งพักที่ร้านเกมนะคะซึ่งที่ร้านเกมเนี่ยมันจะมีเก้าอี้ให้นั่งนะคะพอดีกับที่นั่งแล้วก็ไม่สามารถเป็นที่วางกระเป๋าได้นุชก็เลยห้อยกระเป๋าไว้ที่เก้าอี้นะคะด้านหลัง นะทีนี้เหตุการณ์ที่3ค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะมาขโมยนะคะมาหยิบกระเป๋าออกไปแล้วก็เรียกนุชว่านี่อยากได้ก็ตามมาสินี่นุชก็เลยจิตมืดก็เลยสั่งให้วิ่งตามไปเลยนุชเขาก็วิ่งตามไปนะคะนี้จิตสว่างบอกว่าให้ตะโกนเรียกคนมาช่วยดีกว่าเพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นเขาจะไปเราจะไปทำอะไรที่ไม่ดีไม่ร้ายนะคะก็จะไม่สามารถมีคนมาช่วยทันได้ให้ตะโกนเรียกคนมาช่วยดีกว่านุชก็เลยตะโกนให้คนมาช่วยนะคะในเหตุการณ์นี้เนาะแล้วก็เหตุการณ์ต่อไปนะคะกิ่งกับแตนนะคะกิ่ง ไม่เอกเนาะกิ่งกับแตนและรปภ.นะคะมาช่วยไว้ได้นุชก็ได้กระเป๋าคืนนะคะแล้วก็เหตุการณ์สุดท้ายนุชเขาก็ไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เพื่อนในโรงเรียนฟังแล้วก็ให้ข้อเตือนใจเพื่อนๆด้วยว่าให้เรารู้จักระมัดระวังตัวนั่นเองนะคะ เวลาคุณครูพิมพ์เนาะบางทีสระไม่เอกไม่โทหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะตกไปนะคะฉะนั้นเด็กๆก็เขียนให้มันถูกต้องเนาะจริงๆครูพิมพ์นะคะแต่ว่ามันไม่ขึ้นนะคะมันไม่ขึ้นให้ โอเค เมื่อเราทำข้อ3เสร็จแล้วมาทำต่อในข้อที่4เลยนะคะถ้านักเรียนพบเหตุการณ์เช่นเดียวกับนุช นักเรียนคิดว่าจะทำอย่างไร ถ้าเป็นคุณครูนะคะครูจะไม่วิ่งตามค่ะ นะคะจะตะโกน ให้คนอื่นมาช่วย นะคะหรือเรียกรปภ.ให้มาช่วยก็ได้ ถ้าเป็นเด็กๆเด็กๆจะทำแบบไหนคะเวลาเจอเหตุการณ์เช่นเดียวกับนุชลองเขียนมาเนาะ โอเคต่อไปค่ะข้อที่5นะคะมีข่าวอะไรในหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับภัยต่างๆที่เกิดกับเด็กเลือกมา1ข่าวและแสดงความคิดเห็นเป็นข้อเตือนใจแก่ผู้อื่นนะคะเด็กๆไม่ต้องเอาในหนังสือพิมพ์ก็ได้นะคะเด็กๆสามารถหาจากอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะอาจจะจากการแชร์ผ่าน Facebook หรือสื่ออื่นๆใน Google ก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้มันจะมีอยู่ข่าวหนึ่งที่ดังมากๆเลย ได้ยินข่าวไหมเอ่ยนั่นก็คือข่าวนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูจะ พิมพ์ลงไปเลยเนาะเป็นข่าวของเด็กนักเรียนนี่แหละนะคะอยู่ม.2 เอง เด็กม.2 เครียดจนเส้นเลือดในสมองแตก ดับ หลังซื้อมือถือเรียนออนไลน์ แต่โดนโกง นี่นะคะข่าวนี้เด็กๆได้ยินไหมเอ่ย ทีนี้นะคะเด็กๆลองเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะดูจากข่าวนี้เด็กๆรู้สึกยังไงนะคะ เราควรทำยังไงดีจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราจะซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะการซื้อในออนไลน์ก็ค่อนข้างจะได้ราคาที่ดีกว่าเราไปซื้อหน้าร้านใช่ไหมคะแต่ถ้าเราอยากจะได้ใน ออนไลน์จริงๆนะคะเราก็มีวิธีนั่นก็คือเราจะช่วยให้ผู้ปกครองนะคะหรือคนที่เขามีประสบการณ์เนาะให้เขาช่วยเลือกร้านที่น่าไว้ใจให้เรานะคะก็หรือไม่งั้นก็ไปซื้อหน้าร้านเลยนะคะจะได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่ถูกโกงเนาะก็มาเขียนเรียบเรียงนะคะเราควรให้ผู้ปกครอง ช่วยหาร้านที่น่าไว้ใจ ประมาณนี้นะคะ เด็กๆลองหาข่าวมาสักหนึ่งข่าวเนาะ แล้วก็เขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ ให้ข้อคิดเตือนใจแก่ผู้อื่น ผู้อื่นจะได้รู้แล้วก็ระวังนะคะ ป้องกันภัยได้นั่นเองค่ะ ทีนี้เราไปต่อในหน้าถัดไปกันดีกว่านะคะ เปิดไปหน้าต่อไปเลย ข้อที่6นะคะ นักเรียนจะปฏิบัติตนอย่างไรให้ตนเองมีความปลอดภัยเมื่อต้องไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยค่ะ ปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ อันดับแรกเลย ไม่ไปไหนมาไหนคนเดียว นะคะ อันนี้ครูจะ ป้องกันยังไงอีกคะ ระมัดระวังตัวนะคะ ไม่ประมาท ให้มีสติอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ อีกข้อหนึ่ง หากเกิดเหตุการณ์ ที่ไม่คาดฝัน ให้ตั้งสติ และเรียกให้คนช่วย เด็กๆมีวิธีอื่นๆเพิ่มเติมก็เขียนเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ เขียนได้เยอะๆเลยนะคะ ต่อไปข้อที่7ค่ะ อ่านข้อความคิดวิเคราะห์แล้วตอบว่าจะมีวิธีการช่วยอาร์มและป๊อปอย่างไร มาอ่านข้อความพร้อมกันก่อนนะคะ อาร์มและป๊อปนัดเพื่อน 4-5 คนไปเดินศูนย์การค้าใกล้บ้าน เพื่อนๆบอกอาร์มว่าวันนี้เราตกลงให้อาร์มหยิบของเล่นจากห้าง ส่วนป๊อปให้แอบหยิบหนังสือการ์ตูน ถ้าไม่ทำจะไม่รับเป็นเพื่อนในกลุ่ม อาร์มและป๊อปไม่อยากขโมย เพื่อนรู้ว่าเป็น สิ่งที่ผิดแต่ไม่อยากเสียเพื่อน นักเรียนช่วยอาร์มและป๊อปคิดหน่อยสิว่าจะพูดหรือทำอย่างไรจึงจะไม่ต้องขโมยของและไม่เสียเพื่อนด้วย ตัวนักเรียนนะคะจะช่วยป๊อปและอาร์มอย่างไรดี มีตัวอย่างให้ค่ะ เช่น ให้อาร์มและป๊อปบอกเพื่อนว่าวันหลังจะให้แม่ซื้อให้แล้วเอาไปเล่นด้วยกันนะคะ ถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะช่วยอาร์มและป๊อปยังไงดีคะ ครูยกตัวอย่างนะคะ ให้อาร์มและป๊อป แกล้งป่วยจะได้ไม่ต้องไป บอกอาร์มและป๊อปว่ากำลังป่วยอยู่ให้อาร์มและป๊อปบอกเพื่อนว่ากำลังป่วยอยู่ไปไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นการหลีกเลี่ยงนะคะ ต่อไปเหตุการณ์ต่อไปก็อาจจะบอกให้อาร์มและป๊อป บอกเพื่อนว่า แม่ให้ไปทำธุระ ไปเที่ยวด้วยไม่ได้ นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือให้อาร์มและป๊อปเนี่ย บอกถึง การกระทำนี้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ และผิดกฎหมายด้วยค่ะ การขโมยของนี่คือผิดกฎหมายนะคะ เด็กๆเด็กๆก็อย่าทำตามนะคะ ก็รู้จักการปฏิเสธเพื่อนไปเนาะ อาจจะเป็นการโกหกบ้างไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเป็นการโกหกเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ประมาณนี้นะคะ เด็กๆลองช่วยอาร์มและป๊อปดูนะคะ ว่าจะปฏิเสธเพื่อนแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเพื่อนยังไงดีนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆก็ทำแค่หน้า 99 กับหน้า 100 นะคะ ทำถึงหน้า 100 พอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งในอัลบั้มส่งคุณครูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ